นี่นะครับ วันนี้นาวามีเพื่อนมาเยอะเลย มีพี่วินมา พี่อิดมา โอ้
ตักของให้หน่อยตักของให้หน่อย
นี่ไง มีรถดัมมีรถแมคโครแล้วด้วย
มาครับเรามาตักของให้รถคันใหญ่กัน
ยังไง นี่มาตักแข่งกันเลย ตักแข่งกันเลย เป็นไง วันนี้มีเพื่อนมาชมเยอะ เล่นคันไหนดีนะ
พี่วินมาพี่วินมาอ่ะ
มาแข่งกันเลย
เจ๊ใครมาอีกนี่
เอาขยับไปใกล้ๆกัน
เฮ้ย ถอยหลังก่อน
จ้าขยับไปใกล้ๆกันเลยนะ
อันนี้ส่งของให้พี่วินเสร็จแล้วหนีดีกว่า ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
โอ้ ของพี่นาวาคันไหนครับ
ไม่ได้ของ
โอ้พี่นาวาคันไหนเอ่ย พี่นาวาคันไหนเอ่ย
พี่นาวาคันนี้ นี่แข่งอะไรกัน
นี่ของนาวาคันนี้ของนาวาคันนี้ นี่ของนาวาคันนี้โอ้โห นาวาคันไหนครับ
เตรียมรอกับพี่วินครับ
นาวาคันไหนเอ่ยโอ้โห ระวังชนกัน
นี่ขยับ
<laughs> พี่นาวาเล่นทุกคันเลย
นี่
นี่แมคโคร
ชน
ชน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 ระวังชน
นั่ง
ระวังชนโอ้โหพี่อิดนอนเล่นเลยเนี่ย ยังไง โอ้ตักของใส่ มาแล้ว
ตักของใส่ตักของใส่ เอาตักตักคน
อย่าชนกันอย่าชนกัน อย่าชนกันออกมาห่างๆก่อน
คู่กรณีคู่กรณีชน
โอ้ยของน้องนาวาคันไหนของน้องนาวาคันไหน ของนาวาคันนี้ของนาวาคันนี
ตักตักตั้กตักตักตัก
นี่ของพี่เอตักโชว์แล้วของพี่เอตักโชว์แล้ว